Good morning สบายดี Selamat pagi Mabuhay สรัวเสดย สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอมพูดหลายภาษาทักทายท่านผู้ชมนะคะ จากการที่เราได้ชมคลิปวิดีโอไปคราวที่แล้วเป็นการสอนภาษาต่างประเทศให้กับเด็กอังกฤษถึง สี่ ภาษา ได้แก่ภาษาอิตาเลียน ภาษาสเปน ฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมัน วันนี้เรากลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการสอนภาษาต่างประเทศให้กับเด็กเล็กค่ะ และวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านแรกอาจารย์ดรกีรติ คุวสานนท์ อาจารย์ประจำสาขาประถมศึกษา ภาควิชาหลักสูตรและการสอน คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณครูน้ำค้างคำพิโล นิสิตชั้นปีที่ ห้า คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ก็จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสิ่งที่เอ่อเราได้ชมไปในวิดีโอการสอนภาษาต่างประเทศทั้งสี่ภาษา มันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน ที่เราจะต้องเรียนภาษาต่างประเทศ
ต้องยอมรับว่าโลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ภาษาที่เป็นภาษาที่สองเนี่ยจะเป็นการเปิดกว้างให้กับผู้เรียนเองที่จะมีโอกาสอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการค้าหรือว่าการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวคือโอเคภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองที่รู้สึกว่ามันคือเป็น
ค่ะ
world language แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าภาษาอื่นไม่มีความสำคัญจริงๆอยู่ที่จุดประสงค์หรืออยู่ที่ความต้องการว่าเราต้องการจะไปทำอะไรตรงไหน
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณครูน้ำค้างล่ะคะ ถ้าต้องเรียนภาษาเพิ่มเติม คุณครูน้ำค้างอยากเรียนภาษาอะไร
หนูคิดว่าน่าจะเรียนภาษาลาวค่ะ
อ๋อ อยากเรียนภาษาลาว ใกล้เคียงกับภาษาไทยด้วยนะทำไม
อืมใช่
ใช่ค่ะก็ดูมันประเทศที่ติดกัน
ล่ะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ น่าจะช่วยให้การติดต่อสื่อสารน่ะง่ายขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ก็อยากเรียนภาษาลาว อาจารย์เป้มีภาษาที่อยากเรียนเพิ่มไหมคะ
ใจจริงอยากเรียนภาษาเวียดนาม
อืม
คือเขาไม่เหมือนเราเลยอาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่
ค่ะ
ภาษาไม่เหมือนกันอาจจะเริ่มเรียนง่ายหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
และเวียดนามเนี่ยลักษณะของทั้งทางเศรษฐกิจทั้งการค้าเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่าเขามาแรง
ค่ะ การที่ได้ได้ติดต่อกับเขาก็อาจจะทำให้เราเออเปิดกว้างด้วย
ทำให้เราใช่
แล้วก็
มากขึ้น
ได้หลายมุม หลายแง่หลายมุมนอกจากวัฒนธรรมไปเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
ที่ในวิดีโอเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอิตาเลียน เอ่อ เยอรมัน ฝรั่งเศสก็ตามเนี่ย พวกเราโตกันก็เริ่มอยากเรียน แต่ว่าทำไมเขาในโรงเรียนถึงต้องจัดกับเด็กเล็กๆก่อนคะ
สังเกตว่าในช่วงเด็กเล็กๆสักอนุบาลประถมเนี่ยแม้แต่ภาษาแม่เองเนี่ยเขายังพูดได้ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง เขาอยู่ในช่วงของการพัฒนาภาษาเริ่มเรียนรู้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตามในตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยการเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาที่หนึ่งหรือภาษาที่สองเนี่ยถ้าเราเรียนตั้งแต่เด็กเล็กๆแบบนี้เขาจะสามารถเลียนเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษาเนื่องจากว่าทั้งกล้ามเนื้อของลิ้นของปากในการที่จะออกเสียงเนี่ยเขาเขาอยู่ในช่วงพัฒนาและเขาจะทำได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของหูในเรื่องที่ฟังบางทีเราโตแล้วเราฟังเราไม่เห็นความแตกต่างอย่างเช่นระหว่าง
ค่ะ
ซี เอช กับ เอส เอช ต่างกันยังไงเด็กเขาจะฟังแล้วเขาจะรู้เพราะเขาค่อนข้างเคลียร์ในหูว่าอ๋อมันต่างกัน
ค่ะ อ๋อ อืม แล้วคุณครูน้ำค้างล่ะคะ ที่ได้เข้าไปฝึกสอนในโรงเรียน เห็นเด็กได้เรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอื่นๆเนี่ย เห็นความแตกต่างตรงไหนบ้างไหมว่าเด็กเล็กๆเขาเรียนภาษาได้เร็วกว่าผู้ใหญ่อย่างเราค่ะ
ค่ะ ก็เห็นเวลาที่อาจารย์เข้าไปสอนในห้องเรียนนะคะ เด็ก ๆ ก็จะสนุกสนาน แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เด็กช่างสังเกตมาก ก็จะถามตลอดว่า ฮะ อะไร อะไร อย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จะพูด
อืม
แล้วเด็กก็จะ จะถามอะค่ะ ร่วมเล่นเกม คือยกมือตลอดเลยค่ะอาจารย์
อืม พยายามที่จะฝึก สำหรับอาจารย์คิดว่าการเรียนภาษาต่างประเทศสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยมันควรจะเรียนกันกี่ภาษา หรือว่ามันมีความลึกขนาดไหนของของการเรียนภาษาต่างประเทศสำหรับเด็กๆเนี่ยค่ะ
มันไม่เคยมีการบอกนะคะว่าเรียนได้สองภาษาสามภาษาสี่ภาษาจริงๆมันต้องอยู่ที่ตัวเด็กด้วยว่าเขามีความสนใจไหม
ค่ะ
แล้วเขามีความกระตือรือร้นอยากจะเรียนไหมเพราะการที่ถ้าเขาไม่อยากเรียนแล้วเราไปใส่ให้เขามากๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ทัศนคติของเขาเจตคติของเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกติดลบ
ค่ะ
กับภาษากับการเรียนภาษาจริงๆการเรียนในระดับประถมน่าจะเป็นการเรียนให้สนุกปลูกฝังทัศนคติที่รู้สึกว่าเออภาษาต่างประเทศมันก็สนุกนะมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเพื่อที่จะทำให้เขาไปต่อยอดต่อไป
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆการฟังพูดทักษะสองทักษะนี้อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับการเรียนในระดับประถมคุณมีรูปประโยคอยู่ในใจอยู่แล้วการจะขัดเกลาให้มันเข้ากับแกรมมาหรือโครงสร้างของประโยคเนี่ยเป็นเรื่องที่บางทีต้องรอให้เขามีพัฒนาการที่มากขึ้นกว่านั้นอีกนิดนึงก่อนในระดับชั้นเดียวเดียวเลยเนี่ยสามสี่ภาษาการเริ่มต้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าเด็กจะเกิดการสับสน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่มีความคล้ายกันหรือภาษาที่ไม่ได้มีรากมาจากอันเดียวกันเลยมันอาจจะเริ่มจากการที่ชั้นนี้เรียนตรงนี้ไปนิดนึงอ่ะต่อยอดแต่พอถึงอีกชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะค่อยๆเพิ่มเพราะว่าในชีวิตเขาเราก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้มีแค่ภาษาต่างประเทศอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ใช
โดยปหนึ่ง
่
ปสองเนี่ยเขายังต้องมีชีวิตประจำวันเรื่องเกี่ยวกับตัวของเขาเองพัฒนาการในความรู้ด้านอื่นๆอีกเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ สมาธิของเขาเนี่ยก็มีช่วงที่ที่ที่ยังสั้นอยู่แล้วก็จำกัด
ยังสั้นอยู่ ใช่
อย่างไรก็ตามต้องมีภาษาแม่เป็นหลัก
ใช่
นะ แล้วก็ส่วนภาษาอื่นนั้นเป็นตัวเสริม ส่วนใครจะเสริมแล้วได้มากหรือได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะแล้วก็การเรียนรู้และพัฒนาการทางภาษาของแต่ละคน ดูแล้วในกิจกรรมเขาค่อนข้างหลากหลาย เอ่อ เขามีหลักการยังไงคะอาจารย์ที่ใช้กิจกรรมพวกนี้ในในการสอนภาษาต่างประเทศ
การสอนภาษาต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องของการเรียนแค่ grammar อย่างเดียวนะคะ การที่จัดกิจกรรมเหล่านี้มันเป็นการที่ให้เด็กเขาเนี่ยได้ลงไปใช้สิ่งที่เขาเรียนจริงๆในห้อง
ค่ะ
แต่เด็กจะเกิดความกลัว เพราะว่า เอ๊ะ ไม่มั่นใจว่าจำมาถูกหรือเปล่า การใช้กิจกรรมอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเช่นเพลง
ค่ะ
จะเป็นการเช็คดูซิว่าเขารู้ไหมคำศัพท์เหล่านั้นคืออะไร เขาจะไม่ค่อยกังวล เพราะเขาจะไป concentrate อยู่กับเรื่องของเพลง อยู่ว่ามันยังไง
อืมค่ะ
หรืออย่างในคลิปวิดีโอที่ที่ดูกันเนี่ยก็คือเป็นลูกบอลโยนให้ให้นักเรียนแต่ละคนแล้วบอกเป็นเป็นเลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามตามภาษานั้นๆเนี่ยจริงๆเหมือนกับคนคนเดียวนักเรียนคนเดียวเป็นผู้ตอบแต่เอาเข้าจริงไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นคนตอบคนต่อไป
อ๋อค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมคำตอบไว้
ยี่สิบคนจะต้องตามไปตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขยี่สิบว่ามันจะโดนเราหรือเปล่า
อื
อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่กังวล
มค่ะ ค่ะ
เพราะเขาจับจ้องอยู่กับลูกบอลที่กำลังจะโยนว่าจะมาหาเราไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะของการสอนภาษาต่างประเทศของเขา เขามีการใช้เสียงเบา เสียงดัง มันช่วยในการเรียนภาษาได้ยังไงบ้างคะ
การใช้ระดับเสียงที่ไม่เหมือนกันเนี่ยบางทีมันเป็นการสร้างความรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้หรือสงสัยให้กับเด็ก
อืมค่ะ ค่ะ
หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราใช้เป็นเป็นโทนเสียงเดิมเนี่ยโดยที่เราไม่ไม่ทำเสียงเล็กเสียงน้อยหรือไม่ทำเสียงให้รู้สึกตื่นเต้นบางทีเด็กจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราพูดเลคเชอร์ไปเรื่อยๆเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เรากำลังดึงเขาเข้าสู่บทเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ คุณครูน้ำค้างล่ะคะ ตอนนี้สอนวิชาอะไรอยู่คะในโรงเรียน
ตอนนี้สอนวิชาภาษาไทยกับวิทยาศาสตร์ค่ะ
ในฐานะที่เราไม่ได้สอนภาษาต่างประเทศ หรือไม่ได้สอนภาษาที่สอง มีอะไรที่คุณครูน้ำค้างดูแล้ว โอ้โห ประทับใจ แล้วก็อยากที่จะนำไปใช้ในห้องเรียนของตัวเองบ้างคะ
ค่ะจากในวิดีโอนะคะเป็นการเรียนรู้ภาษาผ่านกิจกรรมค่ะอย่างเช่นการร้องเพลงการเล่นเกมอย่างนี้ค่ะแต่ว่าหนูเคยใช้บ้างอย่างเช่นการร้องเพลงอาจจะไม่ใช่เป็นภาษาต่างประเทศอาจจะเป็นภาษาไทยแล้วก็เอามาประยุกต์อย่างเช่นเพลงตาหูจมูกจะให้เด็กรู้จักอวัยวะของร่างกายอย่างเงี้ยค่ะก็จะร้องเป็นแบบตาหูจมูกจับให้ถูกจมูกตาหูจับใหม่จับให้ฉันดูจับใหม่จับให้ฉันดูจมูกตาหูตาหูแก้มปากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะเป็นกิจกรรมแต่ถ้าเราเปลี่ยนคำมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กก็จะจำได้เพราะว่าอ่ะอันนี้ไทยนี่ภาษาอังกฤษก็จะเป็นคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา อืม
แล้วก็เกมอีกอย่างหนึ่งที่เคยใช้ไปแล้วก็คือเกมพรายกระซิบค่ะ เป็นการบอกต่อข้อความต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กจะได้จำประโยคนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็รู้เลยเนาะว่าใครประสาทหู <laughs> เป็นยังไง แล้วก็บางคนฟังรู้เรื่องนะ แต่ว่าพูดออกไปก็ไม่ได้ อืม ก็จะสามารถวิเคราะห์ได้เลย ถ้าสมมุติว่ากรณีอย่างคุณครูน้ำค้างเนี่ย ถ้าเรียนจบไปแล้วไปอยู่เป็นครูประจำการจริงๆแล้วอาจจะต้องได้รับมอบหมายให้ไปสอนวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดนักณเวลานั้น อาจารย์มีวิธีหรือว่าแนวทางที่จะแนะนำอะไรให้กับคุณครูมือใหม่
คือจริงๆ ถ้าเรียนไม่ตรงมามันจะเกิดความไม่มั่นใจ
ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านี้เราสามารถหาได้จากเมื่อเรามีเวลาเราอาจจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษในโรงเรียน
ค่ะ
เขามีเทคนิคอย่างไร เด็กจะเป็นอย่างไรในในชีวิตจริงที่อยู่ในห้องเรียน รวมถึงเราอาจจะใช้อย่างอื่นช่วย เช่น คลิปวิดีโอ หรือว่าเปิดเพลง การเขียน lesson plan ให้ละเอียดขึ้นกว่าที่เคยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อ เราจะได้ไม่ต้องไปกังวล
เอ๊ะเรามีเหมือนกับเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของของการ train ครูใหม่ หรือว่า train ครูที่อยู่ประจำการอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือเป็น Lesson Study นะ อาจารย์เป้น่าจะต้องเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ครูที่สอนเนี่ยมีเพื่อนครูมาช่วยกันวางแผน แล้วก็อาจจะมีผู้บริหารหรือว่าผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์สาขานั้นนะมาช่วยกันเริ่มศึกษาตั้งแต่เนื้อหานะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์ต่างๆ แล้วก็การทำแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็เวลาที่ถ้าเป็นคุณครูน้ำค้างเข้าไปสอนภาษาอังกฤษจริงๆอยู่หน้าห้อง ก็จะมีเพื่อนครูไปช่วยสังเกต มีผู้เชี่ยวชาญไปช่วยสังเกต แล้วก็นำมาอภิปรายกัน แล้วก็หาสิ่งที่เป็นข้อดีของเราอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้อีก ก็เชื่อว่าแม้ว่าเราจะไม่ไม่ได้เรียนมาทางด้านการสอนนั้นโดยตรง ก็น่าจะสามารถใช้ใช้ Lesson Study ในวิธีการนี้นะคะ พัฒนาตัวเองได้นะ ก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ จากที่เราได้ดูจากวิดีโอค่ะ จะพบว่าครูที่สอนภาษาต่างประเทศเนี่ย เป็นครูเจ้าของภาษาจริงๆเลยค่ะ แล้วคุณครูน้ำค้างล่ะคะ ตอนเด็กๆได้มีโอกาสเรียนกับครูที่เป็นเจ้าของภาษาบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ หนูเคยมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ที่มาจากต่างประเทศค่ะ รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ อาจารย์ได้มีการพูดแล้วเราได้ฟังเสียงไปด้วยค่ะ ถ้าเทียบกับอาจารย์ที่สอนที่เป็นคนไทยอะค่ะ ก็หนูจะมีการเกร็งบ้างที่แบบเออพูดไปแล้วจะผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอาจารย์ต่างประเทศก็จะอืมให้กำลังใจ
ใช้วิธีการเสริมแรงทางบวกนะคะ อาจารย์เป้คะแล้วในในประเทศไทยของเราเนี่ยเวลาที่จะมีครูชาวต่างชาติ หรือว่าครูเจ้าของภาษาเนี่ยมาสอนในโรงเรียนเนี่ยครูเหล่านี้มาจากไหน คือเราไปไปคัดเลือกหรือไปรับสมัครเขามาได้ยังไงคะ
ที่เห็นบางโรงเรียนทำก็คือเออดูจากดีกรีที่อาจารย์ชาวต่างประเทศจบมา
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องจบมาในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษหรือภาษานั้นๆเนี่ยเป็นภาษาที่สอง อย่าลืมว่าอย่างในประเทศไทยเนี่ยการเรียนอย่างเช่นการเรียนภาษาอังกฤษเด็กออกจากห้องเรียนแล้วเนี่ยเด็กไม่ได้ไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่พูดภาษาอังกฤษฉะนั้นการทำอย่างไรที่ทำให้เขาเรียนภาษาที่สองเนี่ยได้ดี
อืมค่ะ
มันจะมีเทคนิคอะไรที่มันแตกต่างกันอยู่บ้าง
ค่ะ
ส่วนบางโรงเรียนเนี่ยบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการเอา ชาวต่างชาติเข้ามาสอนภาษาให้เราเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จริงๆสัมฤทธิผลทางการเรียนมันอาจจะแตกต่างกันโดยเทคนิค
คือถ้า ต่อให้เป็นเจ้าของภาษาเองแต่ถ้าไม่ไม่รู้เทคนิคหรือวิธีการสอนที่ถูกต้องเนี่ยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ อืมอาจจะได้แค่แค่ทัศนคติที่ดีขึ้นว่าโอ้เราไม่กลัวไม่ไม่เกรงละเวลาที่ต้องคุยกับชาวต่างชาติแต่ว่าหลายๆอย่างในเรื่องของรายละเอียดอาจอาจจะไม่ได้ค่ะเชื่อว่าคุณครูที่บ้านหลายๆคนแล้วก็รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะที่อยากให้เด็กเรียนภาษาต่างประเทศน่าจะฟังแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็มีแนวทางที่จะไปพัฒนาการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศในโรงเรียนของท่านหรือว่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มีวิธีการละนะคะที่จะส่งเสริมการเรียนภาษาต่างประเทศของลูกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะท่านสามารถส่งข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะตลอดจนคำถามมาที่
ใช่
Facebook ของทางรายการนะคะและติดตามชมเทปรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ YouTube และแอปพลิเคชันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ